เอ้า จะปิดร้านแล้ว จะส่งแก๊ปให้ลูกค้าก่อนก็ต้องรีบมางัดโชว์ซะหน่อยนะคะกับชุดตกชะโดปลาเก๋านะคะนี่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 งัด stand แทบลอยนะคะนี่ที่งัดอยู่นี่จะเป็นคัน Bison Blue นะคะเจ็ดฟุต weight สิบสองยี่ห้านะคะ เป็นคันสองท่อนแต่หนูงัดแบบไร้รอยต่อให้ดูเลยนะคะว่าชะโดเก้าโลอยู่ไหมอัดไปเลยนะคะพอประกบคู่กับรอก V b a s Ethereum Silver เบอร์ สามพัน เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวแบบดูดีมากๆนะคะ เอาเงี้ยชุดเนี้ยไปตกเก๋าตกชะโด ตกกระพงได้ทุกงานนะคะ แล้วมาดูความเด้งของคันกัน weight สิบสองยี่ห้านะพี่ แต่เด้งแบบเด้งท้ายสะบัด โคนสะบัดอย่างนี้นะคะ จัดโปรนะคะ ชุดคันสองท่อนเจ็ดฟุตคู่รอกนะคะ แล้วก็แถมสาย พี อี ให้ด้วยพร้อมจัดส่งนะคะ ทั้งหมดมันจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่หนูให้ในราคาพิเศษนะคะ จัดแค่ สิบ ชุดเท่านั้นนะคะ ในราคาเพียงชุดละ สองพันเก้าสิบ บาท โอนเงินก่อนส่งนะคะ ส่วนใครที่แบบชื่นชอบคันท่อนเดียวนะคะ ก็ขอค่าท่อ พี วี ซี อีกร้อยหนึ่งก็พอนะคะ มันเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แหละ แต่หนูให้ไปที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ้าว แถมสาย พี อี ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไปแบบจุกๆ จุกใจ